สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นลงมากเลยนะคะ เรามาทำกับข้าวร้อนๆอบอุ่นร่างกายกินกันดีกว่านะคะ วันนี้จะพามาทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆเลยค่ะ ไปลงมือทำกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็หมักหมูสับนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวกับพริกไทยก่อนเลยค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้หลอดนะคะ วันนี้ใช้2หลอดนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาว เห็ดหูหนูซอยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมผักชีใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นสัก1กำมือนะคะ แล้วก็มีรากผักชีด้วยนะคะ อันนี้วัตถุดิบเรามีประมาณนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทย แล้วก็ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่ซุปก้อนคนอไปครึ่งเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่หมูสับลงไป สูตรเจ๊เล็กก็จะใส่เอาน้ำร้อนมาลวกก่อนนะคะ แล้วก็ต๊อกต๊อกหมูให้เพื่อไม่ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำเดือดๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็รอเดือดนะคะ รอเดือดค่ะ ปิดฝารอเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำซุปเดือดแล้วนะคะ เจ๊เล็กก็จะใส่รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะช้อนฟองทิ้งสักหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำซุปเราใส นะหลังจากนั้นเราช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปนะคะ เจ๊เล็กก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไปก่อนค่ะ ค่ะ เห็ดหูหนูเสร็จแล้วเดือดแล้วตามด้วย ผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวเนี่ยใส่ เยอะหน่อยนะคะ เจ๊เล็กชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ หลังจากนั้น ซุปเดือดแล้วนะคะ เราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไป เรามาทำการปรุงรสกันเลย ใส่ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนชาพอค่ะ นิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชานะคะ นิดหน่อยครึ่งเดียวพอ เพราะว่าผักมีความหวานอยู่แล้วนะคะ เราใส่ผักมันมีความหวานอยู่แล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว หลังจากนั้นเราใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นนี่ใส่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ปั๊บเจือ ใส่เจือให้ มีความนุ่มความยืดหยุ่นนะคะ หลังจากนั้นรอวุ้นเส้นสุกนะคะ วุ้นเส้นสุกก็จะเป็นเส้นใสๆนะคะ เดือดแล้วเราใส่ เต้าหู้หลอดลงไปเลยค่ะ น้องสุกง่ายที่สุดนะคะ หลังจากนั้นใส่ใบหอมนะ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีลงไป เพิ่มความหอมให้กับต้มจืดของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กใส่เครื่องเยอะๆเลย เราไปตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ หอมมากตอนนี้ เจ๊เล็กเนี่ยจะชอบกินแบบกินเปล่าๆ ตักมาเป็นชามแล้วกินเปล่าๆไปเลย อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ หอมร้อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ โรยพริกไทยป่นลงไปสักนิดนึงนะคะ หอมๆ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบแบบใส่ไปน้ำซุปเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับร้อนๆนะคะ สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็ก ใครชอบสูตรนี้ไปทำทานกันได้เลยนะคะ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ สวัสดีนะคะ